สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ เรียนเรื่องแม่ไก่ดื้อนะมันเป็นนิทานนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะ แม่ไก่ลายตัวหนึ่งชื่อนันทามีขนสีขาวกับดำสลับกันนะครับมันชอบอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ บ้านนั้นมีรั้วล้อมรอบและประตูรั้วปิดอยู่เสมอนันทาจะออกไปที่ถนนก็ไม่ได้ มีต้นมะม่วงและมะลิอยู่ริมสนามครับกรงของนันทาอยู่ใต้ต้นมะม่วงนั้น กรงนั้นทำด้วยไม้ทาสีแดง ข้างประตูกรงมีอ่างใส่น้ำตั้งไว้ให้มันกินนะครับเรียนดูครับดูภาพประกอบครับ เจ้าของไก่ตัวนี้คือเด็กหญิงสองพี่น้อง คนพี่ชื่อดาราคนน้องชื่อรุจีนะครับ ไก่ของเราอยู่ไหนแล้วคะรุจีถามพี่สาว พี่เห็นมันไปมองมองที่ประตูดาราตอบครับ ดูท่าท่าทางมันพยายามจะมุด ใต้ประตูออกไปข้างนอกเป็นแน่ทีเดียวนะครับดูภาพดูภาพประกอบครับ ถ้านันทาออกไปที่ถนนรุจีร้องขึ้นมันคงถูกรถทับตายเท่านั้นเอง เด็กหญิงทั้งสองรีบวิ่งไปที่ประตูและจับนันทามาที่สนาม ออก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 ครับนันทาร้องพลางจ้องไปที่ประตู ฉันอยากออกไปที่ถนน ไก่มันพูดนะครับต่อมาครับ โถนันทาทำไมดื้ออย่างนี้เจ้าอยากจะออกไปตายหรือดาราว่าแล้วก็จับตัวไว้ออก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 นะครับนันทาร้องอีก ปล่อยให้ฉันออกไปเถิดแล้วก็พยายามดิ้นจะให้หลุดจากมือดารา ต้องเอาไปขังกรงไว้สักครู่ก่อน ต่อมานะครับรุจีพูดเมื่อหายดื้อแล้วจะปล่อยออกมา สองคนพี่น้องจับนันทาไปใส่กรงและปิดประตูกรงเสียนันทาโผล่หัวออกมานอกซี่กรงร้องเสียงดังนะครับออกออก เธอออกไปที่ถนนได้ฉันก็อยากจะออกไปเหมือนกันออกออกนะครับ ต่อมา นันทาเชื่องมากเพราะมันเล่นกับเด็กทั้งสองทุกวัน รุจีและดารารักมันมากนันทาจึงเหมือนเด็กที่ผู้ใหญ่รักและตามใจนะครับ มันอยากทำอะไรๆตามใจชอบชอบเสมอนะครับเมื่อเด็กทั้งสองเอาข้าวเปลือกหรือผักไม้กิน มันแสดงท่าดีอกดีใจและคิดว่าเด็กทั้งสองนี้เอาอาหารอร่อยมาให้มันกินนะครับดูภาพประกอบนี้นะ ไก่กินข้าวเปลือกครับ บางครั้งนันทาเอาตีนคุยจนข้าวเปลือกหกออกจากรางหมดแล้วไม่ได้กินเลยจนเม็ดเดียวนะครับจนเม็ดเดียว มานี่จะน้องดาราพูดกับรุจีเราไปดูทีว่าหรือว่านันทาจะมุดใต้ประตูออกไปข้างนอกได้ไหม สองพี่น้องเดินไปที่ประตูเห็นช่องกว้างข้างใต้พอที่ไก่จะรอดออกไปได้นะครับดูภาพประกอบครับ นันทาจะได้ออกไปไม่ได้ดาราและรุจีจึงไปหากิ่งไม้มาสะ มาสะไว้ที่ช่องใต้ประตูจนเห็นว่าไก่จะมุดออกไปไม่ได้แล้วจึงปล่อยนันทาออกจากกรง มันรีบวิ่งไปที่นั้นโดยเร็วคราวนี้มันไม่กล้ามุดออกไปเพราะมีกิ่งไม้ขวางอยู่ออกออกนันทาร้อง เอากิ่งไม้ออกเสียทีเถิด รุจีและดาราชอบใจไม่เห็นไก่ของเขาออกไปข้างนอกไม่ได้ นันทาอย่าดื้อนักเลยฉันจะเอาข้าวเปลือกไม้กินรุจีพูดนะครับ อย่าพูดออกไปนะดารา ไล่ไก่ไม่ให้ไปที่ประตูและพูดว่าถ้าเจ้าออกไปที่ถนนไม่ช้าเจ้าต้องตายนันทาเอียงคอไปข้างหนึ่งและมองดูเด็กทั้งสองนะครับ กุ๊กกุ๊กนันทาร้องด้วยความโกรธนะครับ ไม่ตายฉันไม่เชื่อ เด็กทั้งสองวิ่งไปเอาข้าวเปลือกไม้นันทาขณะนั้นมีบุรุษไปรษณีย์เปิดประตูข้ามาส่งจดหมายเขาเห็นกิ่งไม้ที่ประตูจึงหยิบโยนไปข้างรั้ว แล้วปิดประตูไว้อย่างเดิมเมื่อเห็นคนหยิบกิ่งไม้ทิ้งนันทาดีใจมาก คราวนี้เราออกไปข้างนอกถนนได้ล่ะนันทานึกในใจมันไม่กล้าส่งเสียงดัง เพราะกลัวว่าเด็กทั้งสองจะมาจับมันไว้อีกมันวิ่งไปที่ประตูเร็วค่อยๆมุด ออกไปทางใต้ประตูไม่ช้าก็ออกมาถึงถนนได้ มันสะบัดขนและกระพือปีกด้วยความเบิกบานแล้วเดินไปมาบนถนนนั้นนะครับ ในสุดฉันก็ออกมาที่ถนนได้นันทาร้องเด็กทั้งสองคนนั้นดูถูกฉันนักว่าถ้าฉันออกมาที่ถนนไม่ช้าฉันต้องตาย ดูสิฉันวิ่งได้และยังไม่ตายมันร้องและกระพือปีกและวิ่งไปยืนกลางถนน รุจีและดารากลับมาถือจานข้าวโพดถั่วเขียวและผักกาดมาให้นันทากินครับ ทั้งสองคนไม่เห็นนันทาที่สนามก็ไม่มีในกรงก็ไม่มีมองไปทางไหนๆก็ไม่พบนันทา เขาเห็นกิ่งไม้กระเด็นไปอยู่ริมรั้วเด็กทั้งสองไปที่ถนน ก็พอดีเห็นรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาโดยเร็วและทับนันทาจนตัวแบน จึงรีบวิ่งไปที่ประตูมองดูด้วยความสงสารจนน้ำตาตกนะครับ ต่อมาครับเขาเสียดายนันทามากและพากันไปหา พ่อบอกว่าไก่ถูกรถทับตายเสียแล้ว พ่อของเขาปลอบเด็กทั้งสองและเขียนคำไว้อาลัยบนกระดาษบนกระดาษขอบดำว่าดังนี้ นะครับ เพื่อมาเชื่อลึกถึงนันทาแม่ไก่ที่รักยิ่งของเรา แสนเสียดายนันทาที่น่ารักชะชะล่านักเลี่ยงออกนอกถนน มัวแต่เพลินปลาบปลื้มจนลืมตนถูกรถยนต์เล่นทับดับชีวา นิจาเอ๋ยเห็นทุกเย็นเช้ากลับเหลือแต่กรงเปล่าไม่เห็นหน้า เคยวิ่งเล่นด้วยกันทุกวันมาช่างทิ้งข้าเปลี่ยวเปล่าเศร้าใจเอ๋ย ดาราและรุจีเอากระดาษของขอบดำนี้ไปติดป้ายปักไว้หน้าประตูกรงของนันทาด้วยความสลดใจนะครับ สำหรับวิชาภาษาไทยมีแค่นี้กันนะให้เรียนดูคลิปดูหลายๆครั้งนะครับจะได้ทำอย่างถูกต้องนะครับสวัสดีครับ